せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
เหลือให้ท่านไว้เพียงเศษเถ้าธุลี บทที่ 20ท้องฟ้ายังไม่สว่างดี เหมยหลินยกชามข้าวต้มที่มีควันฉุยเข้ามา พร้อมกับแป้งนึ่ง2แผ่น นี่เป็นครั้งแรกที่นางไม่จุดตะเกียง ตอนที่โน้มตัวเพื่อประคองมู่หลงจิงเหอให้ลุกขึ้น มือของนางสั่นระริก เขาไม่เห็นนางแค่คืนเดียว ขอบตานางกลับลึกลงไปมาก ริมฝีปากซีดขาวราวกับคนตาย มีรอยกัดลึกอยู่บนนั้น เจ้า เขาเอียงหน้าหนีช้อนที่จ่อมาถึงปาก ลังเลอยู่เล็กน้อยก่อนจะเอ่ยถาม เป็นอะไรไป ช้อนกระทบถูกชามข้าวมีเสียงดังกังวาน เหมยหลินกัดริมฝีปาก กัดซ้ำไปบนแผลที่เลือดแห้งกรัง นางพยายามควบคุมการสั่นของมือ หน้าอกกระเพื่อมอย่างแรง2ครั้ง นางเหลือบตาขึ้นจ้องมองเขา ก่อนโพล่งออกไปว่า มอบยาถอนพิษให้กับข้า แล้วข้าจะส่งท่านไปที่ที่ท่านอยากไป มู่หลงจิงเหอประสานสายตากับนาง ดวงตาของเขาเหมือนมีแววค้นคว้า ถามนางอย่างเนิบนาบว่า ยาถอนพิษอะไร แววตาของเหมยหลินอ่อนแสง ไม่พูดสิ่งใด ตักข้าวต้มป้อนเขาต่อ สายตาของมู่หลงจิงเหอจ้องริมฝีปากที่มีเลือดซึมออกมาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะอ้าปากกินข้าวต้มที่อยู่ในช้อนแต่โดยดี กินข้าวต้มไปได้ไม่ถึงครึ่งชาม กินแป้งนึ่งไปครึ่งแผ่น เขาก็เบือนหน้าหนี เห็นหญิงสาวก้มหน้าก้มตากินอาหารที่เหลืออยู่เงียบๆ มู่หลงจิงเหอจึงพูดย้ำอีกครั้ง ข้าบอกแล้วว่าที่ไหนก็ไม่ไป เหมยหลินส่งเสียงอืมเบาๆ มิได้เงยหน้าขึ้น ไม่เห็นความยินดีอย่างที่เคยเห็นในวันนั้น หลังที่ค้อมลงเล็กน้อย ให้ความรู้สึกราวกับจะหักได้ทุกเวลา ข้าจะกลับมาก่อนเที่ยง นางพลิกร่างมู่หลงจิงเหอ นวดแขนขา รวมไปถึงร่างกายส่วนที่แนบอยู่กับแท่นหิน สายตาทอดยาวผ่านหน้าต่าง ที่มีแสงสว่างรำไรยามเช้า ฝนยังตกไม่หยุด ส่งเสียงเปาะแปะเมื่อกระทบลงพื้น เหมยหลินหยุดคิดเล็กน้อย ก่อนพูดเสริมต่อไปว่า ฝนตกอยู่ วันนี้ไม่เปิดหน้าต่างก็แล้วกัน นางรู้ดีว่าการนอนอยู่บนเตียงตลอดทั้งวันทั้งคืน แม้แต่จะพลิกตัวก็ยังเป็นเรื่องลำบากมาก ดังนั้นก่อนออกจากบ้าน นางจะพยุงตัวเขาขึ้นมา ใช้ผ้าหนาๆรองแผ่นหลังให้ตัวยกสูงขึ้น จากนั้นก็เปิดหน้าต่าง อย่างน้อยเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าถูกขังอยู่แต่ในห้อง ไปไหน มู่หลงจิงเหอมองนางนิ่ง แล้วเอ่ยถาม เหมยหลินส่ายหน้าไม่ตอบคำถาม ยกมือเสยผมที่ยุ่งเหยิง ก่อนก้าวออกไปอย่างรวดเร็ว สายตาของมู่หลงจิงเหอมองตามแผ่นหลังของเหมยหลิน จนกระทั่งนางออกไปนอกบ้าน มีเสียงปิดประตูดังตามมา ฟังแล้วเคร่งเครียดกว่าปกติ เหมยหลินไม่ได้ไปไหนไกล แต่นางไปหาชายชราที่ท้ายหมู่บ้าน ขากลับนางได้สมุนไพรระงับปวดอย่างง่ายมาด้วย ความจริงนางรู้ดีว่านี่แทบไม่ช่วยอะไร แต่อย่างน้อยก็ได้ลองดู ในความเป็นจริง นางสามารถส่งข่าวเกี่ยวกับสภาพของมู่หลงจิงเหอยามนี้ให้องค์กรลับ ยังมีเรื่องสุสานประหลาดที่อยู่ในป่าหิน ไม่ว่าจะเรื่องไหนย่อมช่วยให้นางได้ยาถอนพิษ อีกทั้งยังเป็นยาถอนพิษที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดด้วย แต่ความคิดนี้แวบผ่านหัวของนางเพียงครู่เดียว ก็ถูกโยนทิ้งไปอย่างไม่ลังเล ยังไม่พูดถึงการเปิดเผยเบาะแสของมู่หลงจิงเหอ ว่าจะนำความยุ่งยากขนาดไหนมาให้ แต่สำหรับนางที่มีโอกาสหนีออกจากองค์กรลับได้แล้ว ยังจะหาเรื่องใส่ตัวทำไม มาถึงตอนนี้นางยังไม่แน่ใจว่ามู่หลงจิงเหอเป็นคนผู้นั้นหรือไม่ ยิ่งไม่กล้ากระทำการวู่วาม การถามมู่หลงจิงเหอเมื่อเช้านี้เป็นแค่การลองใจ แต่นอกจากจะไม่เห็นพิรุธใดๆ ยังเพิ่มความข้องใจให้กับเหมยหลินมากยิ่งขึ้น นางไม่แปลกใจจากเหตุการณ์ที่ภูเขาจงซันทำให้นางรู้ดี ไม่ว่าจะเป็นการใช้อุบายหรือเล่ห์กลใดๆ ต่อให้นางขี่ม้าก็ยังไล่ตามเขาไม่ทัน จะให้ประลองปัญญาก็ไม่สู้ทำอะไรอย่างตรงไปตรงมาดีกว่า กลับถึงบ้าน เหมยหลินต้มยาสมุนไพรดื่ม นอกจากความอุ่นร้อนและขมขื่นที่ไหลลงกระเพาะแล้ว ก็ไม่มีผลใดๆ ความเจ็บปวดที่แทรกอยู่ตามเส้นเอ็นและกระดูก ยังคงมีอยู่เท่าเดิม แม้นางจะคุ้นเคยกับความเจ็บปวดชนิดนี้มานานหลายปี แต่ก็ยังไม่ชินกับมันอยู่ดี เรี่ยวแรงหดหายไปทีละน้อย แต่กำลังภายในกลับเพิ่มขึ้นทุกวัน มันอัดแน่นไปตามเส้นลมปราณที่อ่อนแอลงเพราะยาพิษ เหมือนสามารถระเบิดตัวนางให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้ตลอดเวลา นางรู้ว่าการที่กำลังภายในกลับมาย่อมมิใช่เรื่องปกติ แต่คาดไม่ถึงว่ามันจะกลายเป็นสิ่งที่จะเอาชีวิตของนางในวันใดวันหนึ่ง มือที่สั่นระริกคว้าของที่อยู่ใกล้ที่สุด เพื่อยันตัวให้ลุกขึ้น ยังไม่ทันจะยืนนิ่ง กระเพาะก็ปั่นป่วน ยาน้ำที่เพิ่งกินเข้าไปเมื่อครู่ อาเจียนออกมาจนหมด ทำให้ห้องครัวที่แต่เดิมมีกลิ่นยาอยู่แล้ว ยิ่งตลบอบอวนมากขึ้น เหมยหลินหยิบผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดคราบยาที่ติดอยู่ตามปากและจมูก แล้วเดินไปตักน้ำในโอ่งมาบ้วนปาก เมื่อปรากฏตัวต่อหน้ามู่หลงจิงเหออีกครั้ง นางก็อยู่ในสภาพที่สะอาดเรียบร้อย นอกจากสีหน้าที่ดูย่ำแย่ ก็มองไม่ออกว่าเป็นอะไร ส่วนมู่หลงจิงเหอที่เคยถามนางไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ไม่ได้คำตอบ จึงไม่ถามอีก เป็นเช่นนี้ได้2 วัน วันที่3เหมยหลินฝืนตัวเองไม่ไหว หมดสติต่อหน้ามู่หลงจิงเหอ เมื่อรู้สึกตัวก็เห็นเขานิ่วหน้ามองมา นางไม่มีคำอธิบายใดๆ ลุกขึ้นดื่มน้ำเย็น2 คำ เรียกความกระฉับกระเฉงให้ตัวเอง ข้าดูแลท่านไม่ไหว เมื่อกลับมาอีกครั้ง นางพูดกับเขาตรงไปตรงมา ท่านบอกสถานที่ที่เชื่อใจได้ แล้วข้าจะส่งท่านไปที่นั่น ขณะที่พูด เหมยหลินพันรู้สึกถึงความทรมานใจ ถึงนางอยากดูแลเขาไปตลอดชีวิต ถึงเขายินดีให้นางดูแล แต่ก็เป็นไปไม่ได้ มู่หลงจิงเหอมองใบหน้าที่ซูบตอบลงอย่างเห็นได้ชัด ในเวลาเพียง2 วัน ถามอย่างเนิบนาบว่า ทิ้งข้า แล้วเจ้าจะไปไหน เหมยหลินเจ็บแปลบกับคำว่าทิ้งของมู่หลงจิงเหอ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาถกเรื่องนี้ นางสูดหายใจเข้าลึกๆ เพื่อปรับลมหายใจให้เป็นปกติ ยิ้มแย่ตอบ ไปไหนก็ได้ทั้งนั้น เดิมทีนางอยากจะอยู่ที่นี่ให้นานที่สุด แต่เสียดายที่ต้านพิษในตัวไม่ได้ จำต้องเดินทางเพื่อหายาถอนพิษ แม้จะช่วยระงับปวดได้ชั่วคราวก็ยังดี มู่หลงจิงเหอนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเบือนหน้ามองไปนอกหน้าต่าง มีภูเขาที่ตั้งสูงตระหง่านอยู่ไกลออกไป ใบไม้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวสลับเหลือง มีบางจุดเป็นสีเหลืองแกมน้ำตาล เขาเอ่ยขึ้นว่า ถ้าเจ้าเห็นข้าเป็นภาระ อยากไปไหนก็ไป ไม่ต้องสนใจข้า เหมยหลินตะลึงงัน ไม่คิดว่าเขาจะพูดจาทำนองนี้ ถ้าด้วยนิสัยก่อนหน้านี้ของเขา ถ้ายังต้องใช้นาง แม้จะต้องใช้การข่มขู่ ก็ไม่มีทางพูดด้วยน้ำเสียงน้อยเนื้อต่ำใจ ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เหมยหลินอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่รู้ว่าควรพูดอะไรดี สุดท้ายได้แต่ถอนหายใจ เดินออกจากห้อง นางไม่มีทางทิ้งเขา เพียงแค่หาใครสักคนที่ใจดีพอจะพาคนที่ขยับตัวไม่ได้ไปหาหมอ ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้จริงแล้ว นางทำได้เพียงต้องอยู่กับเขา ใช้ชีวิตให้ผ่านไปในแต่ละวัน หลังจากนั้นมีอยู่วันหนึ่งที่มู่หลงจิงเหอพูดเรื่องนี้ขึ้นมา ว่ากันว่า ใบต้นลำโพงกับหัวผักกาดขาว สามารถช่วยแก้ปวดได้ พืชสองชนิดนี้หาพบได้บนเขา ตอนนี้เหมยหลินไม่มีอะไรต้องคิดมาก จึงลองหามาต้มน้ำกิน ตอนแรกยังไม่ค่อยเห็นผล ผ่านไปสองชั่วยาม ในขณะที่นางคิดว่าคงไม่เห็นผล ความเจ็บปวดที่ทรมานนางมาหลายวันนี้กลับลดลงไปไม่น้อย เหมยหลินคิดว่าถ้าเพิ่มปริมาณการใช้ยาจะช่วยลดอาการปวดลงได้หมด ดังนั้นจึงรีบถือโอกาสที่ยังมีกำลังวังชา ขึ้นเขาไปเด็ดใบต้นลำโพงและหัวผักกาดขาวมาเต็มตะกร้า คิดว่าเก็บให้เยอะหน่อยก็คงไม่ผิด มู่หลงจิงเหอมองผ่านหน้าต่างแล้วก็ตกใจ ถ้าอยากจะตายก็ใช้มีดเสียเลยสิ ยังจะเหนื่อยไปทำไม เขาตะโกนห้าม เหมยหลินค่อยรู้ว่าถ้าใช้ตัวยาสองชนิดนี้ในปริมาณมากเกินไป ก็ถึงแก่ความตายได้ นางแค่คิดจะใช้ยาในปริมาณมาก เพื่อลดอาการเจ็บปวดที่เกิดจากพิษ ดังนั้นจึงต้องล้มเลิกความคิดนี้ไปในทันที แต่ไม่ว่าอย่างไร เมื่อมีตัวยาสองชนิดนี้ก็ย่อมดีขึ้นกว่าเดิม ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นตามร่างกายไม่รุนแรงเสียจนทนไม่ไหว ดังนั้นคืนนั้นนางจึงกลับมานอนบนแท่นหินตามเดิม นี่เป็นครั้งแรกที่ได้นอนหลับสนิทในรอบหลายวัน นางนอนจนกระทั่งยาหมดฤทธิ์จึงสะดุ้งตื่นขึ้นเพราะความเจ็บปวด แต่ถึงจะเป็นเช่นนี้ เหมยหลินก็พอใจแล้ว นางเข้าครัวต้มยากินก่อน ระหว่างรอให้ยาออกฤทธิ์ นางก็ทำอาหารเช้า ล้างหน้าเช็ดตัวให้มู่หลงจิงเหอ หลังจากเขาตื่นนอน พอกินข้าวเช้าอิ่ม ยาค่อยออกฤทธิ์ นางรีบใช้โอกาสนี้ขึ้นเขาเพื่อหาของป่ามากักตุนไว้เพื่อผ่านช่วงฤดูหนาว กำลังภายในที่คืนกลับมาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนนางรับรู้ได้ หลังจากความเจ็บปวดลดลง แม้ลมปราณไม่อัดแน่นจนเส้นเอ็นแทบระเบิดเหมือนก่อนหน้านี้ แต่ก็สร้างความอึดอัดทรมาน อยากจะหาทางระบายออก ดังนั้นเหมยหลินจึงออกล่าสัตว์ทุกวัน แต่คาดไม่ถึง แม้วันนี้นางจะใช้พลังไปจนหมดสิ้น เหนื่อยล้าจนแทบกระดิกตัวไม่ได้ เหมือนน้ำมันตะเกียงที่ถูกใช้จนหมด พอนอนหลับตื่นขึ้นมาอีกวัน พลังในร่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม สำหรับคนที่ฝึกวรยุทธ์แล้ว นับเป็นโชคดีที่ใครๆก็อยากได้ แต่เหมยหลินกลับไม่มีความยินดีแม้แต่น้อย เพราะนางรับรู้ได้ว่ากำลังภายในที่มีอยู่นั้น แตกต่างจากที่นางเคยฝึกมาโดยสิ้นเชิง มันมีความเข้มแข็งมากจนนางกลัวว่าจะถูกมันกลืนกินเข้าสักวัน มู่หลงจิงเหอรับรู้ได้ถึงความผิดปกตินี้ แต่ละวันเขาได้แต่นอนบนเตียง ถ้าไม่มองดูทิวทัศน์ที่อยู่นอกหน้าต่าง ก็พิจารณาการเคลื่อนไหวจากสิ่งมีชีวิตเพียงสิ่งเดียวในห้อง1 วันผ่านไป2 วันผ่านไป เขาเพ่งมองนางด้วยความละเอียดฉับไว จึงย่อมสังเกตเห็น เกิดอะไรขึ้นกับกำลังภายในของเจ้า มู่หลงจิงเหอซักถาม ขณะที่เหมยหลินนวดตัวให้เขา เหมยหลินกลัดกลุ้มกับเรื่องนี้อยู่พอดี นางรู้ว่าเขามีความรู้กว้างขวาง เป็นคนฉลาดลึกล้ำ เมื่อถูกถามขึ้นมา จึงได้เล่าเรื่องให้เขาฟังอย่างคร่าวๆ นางไม่คิดว่าจะได้วิธีแก้ไขจากปากเขา แค่อยากให้เขาวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นก็พอ มู่หลงจิงเหอฟังจบ ดวงตาก็เป็นประกายอย่างสนใจ เจ้าอยู่กับข้าตลอด ไม่เคยแยกจากกัน เขาพึมพำถามย้ำถึงช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์นี้อีกครั้ง ก่อนจะเอ่ยว่า เจ้าเจอของพิเศษอะไรในโลงศพนั้นบ้าง เมื่อได้ยินเขาซักถาม เหมยหลินสะดุ้ง อดนึกถึงชายรูปงาม และกลิ่นหอมประหลาดที่ทำให้นางตาลายไม่ได้ เจ้าแตะต้องศพนั้นหรือ มู่หลงจิงเหอนิ่วหน้า ข้าจะหยิบหมอนหยกที่รองอยู่ใต้หัวของเขา ก็ต้อง เหมยหลินพูดอย่างไม่สบายใจ อยากอธิบาย แต่กลับถูกมู่หลงจิงเหอพูดแทรกขึ้นอย่างรำคาญเสียก่อน ศพประเภทนั้น เจ้าแตะต้องส่งเดชได้อย่างไร ไม่มีสมองหรือไร ถูกด่าอีกแล้ว เหมยหลินรู้สึกหดหู่ก็จริง แต่ก็ไม่มากเหมือนครั้งที่แล้ว เพราะตอนนี้นางรับรู้ได้ถึงความเป็นห่วงที่แฝงอยู่ เขาไม่แน่ว่าจะตายสนิท นางแย้ง ตอนนี้ก็ยังไม่อาจโยนความคิดที่ว่าคนผู้นั้นยังไม่ตายออกไปได้ ป่าหินอยู่มาเป็นร้อยเป็นพันปี เจ้ายังคิดว่าคนผู้นั้นเพิ่งถูกฝังหรือไร มู่หลงจิงเหอพูดอย่างไม่พอใจ หยุดคิดเล็กน้อย ก่อนคิดได้ว่าจะโมโหเพราะเรื่องนี้ไปทำไม จึงเอ่ยว่า นี่เป็นเรื่องที่คนอื่นอยากเจอแต่ก็ไม่เจอ เจ้าถือว่าตัวเองมีโชคหล่นใส่หัวก็แล้วกัน น้ำเสียงที่พูดอย่างหอไปทีของเขาทำให้เหมยหลินไม่คิดจะคุยเรื่องนี้กับเขาต่อ จึงยุติการคุยเกี่ยวกับกำลังภายในที่คืนกลับมาของตนเพียงเท่านี้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้กันอีก แม้หมู่บ้านเหล่าอัวจือจะยากจน แต่ความเป็นอยู่กลับเงียบสงบ ไม่มีการโกหกหลอกลวง ไม่ต้องคอยระแวดระวังอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เหมยหลินจำความได้ นางไม่เคยมีชีวิตที่สุขสงบเช่นนี้มาก่อน แม้จะใช้ชีวิตลำบาก แต่ก็คุ้มค่า เพียงแต่ความเจ็บปวดจากยาพิษที่ลดลงจากการกินยาสมุนไพรนั้นมิได้ลดน้อยลง ร่างกายของนางแย่ลงเรื่อยๆ ขัดกับกำลังภายในที่มีเพิ่มมากขึ้น จนกระทั่งทำให้นางหมดสติไปหลายครั้ง มีครั้งหนึ่ง นางหมดสติระหว่างทางที่กลับจากล่าสัตว์ ถูกชาวบ้านคนหนึ่งหามส่งกลับมาบ้าน เมื่อรู้สึกตัวอีกที นางก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนแท่นหิน มู่หลงจิงเหอที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับนาง มีสีหน้าไม่ค่อยดี ยังไม่ทันนึกได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ได้ยินเสียงเหมือนเป็ดตัวผู้ พูดภาษาท้องถิ่นไม่หยุด เมื่อหันกลับไปมองอย่างเหม่อลอย จึงเห็นชายร่างเตี้ยนั่งพับขาอยู่บนปลายแท่นหินด้านหนึ่ง เขายกชามใส่น้ำดื่มอึกใหญ่ไปพร้อมๆกับคุยกับมู่หลงจิงเหอ เขาเป็นคนพูดเสียส่วนมาก ส่วนมู่หลงจิงเหอเป็นคนฟัง มีกลิ่นถั่วเน่าลอยอบอวนในห้อง จนเหมยหลินแทบจะหมดสติไปอีกครั้ง คนคนนั้นเห็นเหมยหลินรู้สึกตัว ก็แสดงความยินดีอย่างออกนอกหน้า ถ้าไม่ติดว่าถูกสายตาที่เย็นชาของมู่หลงจิงเหอจ้องอยู่ เขาคงจะโถมเข้าใส่นางแล้ว น้องสาวสกุลหลิน รู้สึกตัวแล้วหรือ ดื่มน้ำก่อน ดื่มน้ำก่อน เขายื่นชามใส่น้ำที่ถืออยู่ ให้เหมยหลินอย่างกระตือรือร้น แค่นั้นยังไม่พอ ยังชะโงกหน้าเข้ามาใกล้ การเคลื่อนไหวของเขาทำให้กลิ่นถั่วเน่ารุนแรงขึ้น เหมยหลินยันตัวลุกขึ้นนั่ง สีหน้าของนางยังซีดขาว รับชามมาถือเอาไว้แต่ไม่ได้ดื่ม ท่านคือ แม้นางอยากจะไล่ชายแปลกหน้าคนนี้ออกไปมากแค่ไหน แต่ความระมัดระวังตัวที่มีอยู่ทำให้นางคลี่ยิ้มอ่อนๆ ซักถามให้รู้ต้นสายปลายเหตุก่อน แล้วค่อยว่ากัน เหมยหลินเป็นหญิงหน้าตางดงามอยู่แล้ว รอยยิ้มของนางยิ่งดูมีความอ่อนหวานมากขึ้น ใบหน้าซีดขาวทำให้คนที่เห็นเกิดความสงสาร แต่มิได้ลดทอนความงดงามของนางแม้แต่น้อย ชายคนนั้นนั่งมองตาค้าง ถ้าไม่ใช่เพราะมู่หลงจิงเหอพ่นเสียงขึ้นจมูก เกรงว่าน้ำลายคงไหลออกจากปากชายคนนั้นไปแล้ว แม้เหมยหลินจะไม่พอใจ แต่มิได้แสดงออกทางสีหน้า นางปัดผ้าห่มออกจากตัว กล้าวลงจากแท่นหิน จับผ้าห่มเหน็บข้างลำตัวให้มู่หลงจิงเหอ ได้ยินชายคนนั้นอธิบายอย่างติดติดขัดขัดคล้ายคนติดอ่าง นางฟังอยู่สักพัก ค่อยรู้ว่าที่แท้แล้วเขาเจอนางนอนหมดสติอยู่กลางทาง จึงพากลับมาบ้าน ไม่ว่าอย่างไรชายคนนี้ก็ช่วยเหลือนาง จะให้ชักสีหน้าใส่เขาก็ไม่ได้ เหมยหลินเลือกกระต่ายป่า2ตัว ไก่ป่า5ตัว และกวางป่าอีก1ตัว มอบให้เขาแทนคำขอบคุณ กว่าจะทำให้ชายคนนั้นขอตัวกลับอย่างไม่ค่อยเต็มใจนักได้ ก็ยากกว่าที่คิด คนในหมู่บ้านแห่งนี้แม้จะอยู่บนภูเขา แต่คนที่ล่าสัตว์ได้นั้นมีไม่กี่คน ส่วนใหญ่ทำไร่ทำนา ดังนั้นของที่นางมอบให้จึงมีมูลค่าไม่น้อย ส่งชายคนนั้นออกไปแล้ว เมื่อกลับมาถึงห้องโถง ยังคงมีกลิ่นถั่วเน่าที่น่าเวียนหัวอยู่ สีหน้าของมู่หลงจิงเหอไม่ดีอย่างยิ่ง เหมยหลินจำได้ว่าตอนที่เขาได้กลิ่นตัวของซือกุย เขาก็มีสีหน้าไม่ดี แต่นี่เขาอดทนได้นาน ไม่แสดงท่าทีใดๆออกมา ก็นับว่าอยู่เหนือความคาดหมาย จนเหมยหลินทั้งสงสารทั้งขบขัน ข้าอยากออกไปข้างนอก เขาเอ่ยขึ้น เห็นได้ชัดว่าทนไม่ไหว เหมยหลินมองไปนอกหน้าต่าง ตอนนี้เป็นเวลาใกล้ค่ำ แสงอาทิตย์ที่ใกล้ลับขอบฟ้า สาดส่องไปทั่วภูเขา ท้องฟ้าสีน้ำเงินเข้ม ตัดกับสีส้มแสดเป็นภาพยามเย็นที่น่าดู พอคิดว่ามู่หลงจิงเหอไม่ได้ออกไปไหนมานานแล้ว เหมยหลินจึงรับคำ หาสิ่งที่พอจะเรียกว่าเก้าอี้ มาวางพิงกับกำแพงบ้าน แล้วค่อยแบกร่างเขา นางเพิ่งแบกมู่หลงจิงเหอไว้บนหลัง เดินไปได้แค่2ก้าวก็ถูกเขากัดใบหู เหมยหลินขาอ่อนเกือบหกล้ม เจ้าจะถูกใจคนลามกคนนั้นไม่ได้ มู่หลงจิงเหอพูดด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำกว่าปกติ อีกทั้งยังเป็นเหมือนคำสั่งมากกว่าที่จะเป็นคำบอกเล่า เหมยหลินตั้งสติ เดินหน้าต่อ นางเดินไปพลางคิดถึงความหมายไปพลาง สุดท้ายก็หัวเราะเบาๆ คิดอะไรของท่าน คนในหมู่บ้านต่างคิดว่าพวกเราเป็นสามีภรรยากัน แล้วยังจะกล้าคิดไม่ซื่อกับนางอีกหรือ ยิ่งไปกว่านั้น นางรู้ถึงสภาพร่างกายของตนดี ไหนยังจะต้องดูแลมู่หลงจิงเหอ ยังจะมีเวลาหรือความคิดไปทำอะไรอย่างอื่นอีกเล่า มู่หลงจิงเหอเบ้ปาก แต่ยังกัดไม่ปล่อย ถ้าเช่นนั้น เจ้ายิ้มหวานหว่านเสน่ห์ให้เขาทำไม หวานเสน่ห์ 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 ในหัวของเหมยหลินมีแต่คำคำนี้ นางเกือบกระอักเลือดด้วยความโมโห ตั้งสติอยู่ครู่หนึ่งค่อยตอบอย่างแค้นใจว่า ที่ข้ายิ้มหวานให้ท่าน ก็ไม่เห็นจะหวานเสน่ห์อะไรได้ นางโมโหจนพูดจาไม่คิด พูดจบค่อยนึกขึ้นได้ ผิวหน้าร้อนเผาขึ้นมาทันที เสียงหัวเราะของมู่หลงจิ่งเหอดังขึ้น พร้อมกับอารมณ์ที่แจ่มใส รอจนกระทั่งเหมยหลินจับเขานั่งบนเก้าอี้ดีแล้ว สีหน้าแววตาก็กลับคืนสู่ปกติ มิได้ทำหน้าตาเหมือนมีคนติดหนี้เขาอีก
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ